อยากก้าวหน้ามองหาคนแบบซุนฮก หากพูดถึงยอดบุรุษในยุคสามก๊ก โจโฉ คือชื่อแรกๆที่ใครต่อใครมักจะนึกถึง โจโฉเป็นตัวละครหลักและตัวละครสำคัญในหลายๆเหตุการณ์ การก่อร่างสร้างตัวของสามก๊ก โจโฉเป็นก๊กแรกที่สามารถรวมอำนาจทางตอนเหนือและกลางของจีนได้ก่อนใคร โจโฉมีฮ่องเต้อยู่ในมือจึงสามารถใช้ความได้เปรียบในการอ้างความชอบธรรมผ่านสัญลักษณ์ที่เรียกว่าฮ่องเต้ในการตั้งตนเป็นใหญ่ ใครๆก็กล่าวชมโจโฉในแง่ความเก่งกาจในการบริหารจัดการ ใช่ครับโจโฉเป็นยอดคนแห่งยุคสามก๊กโดยแท้ แต่น้อยคนที่มักจะนึกถึงซุนฮกเวลาที่กล่าวชมโจโฉ ซุนฮกชื่อรองเหวินรั่ว คือที่ปรึกษาอันดับต้นๆของโจโฉ ถ้าไม่มีซุนฮก ชื่อของโจโฉอาจไม่ผงาดค้ำฟ้าอย่างที่คุณคิด ครั้งหนึ่งสมัยแรกๆที่ซุนฮกมาเข้าด้วยกับโจโฉ โจโฉเกณฑ์ไพร่พลเกือบทั้งหมดที่มีในเมืองกุนจิ๋วของตน หวังเข้าล้างแค้นตีเมืองชีจิ๋วของโตเกียม สืบเนื่องเพราะลูกน้องของโตเกียมได้สังหารบิดาตน โจโฉจึงได้สั่งให้ซุนฮกคอยอยู่เฝ้าเมืองเอาไว้ เนื่องเพราะเกรงว่าลิโป้ศัตรูตัวฉกาจอีกคน จะหันมาบุกเข้ายึดเมืองขณะที่ตนออกไปล้างแค้น ฝั่งตันก๋งที่ปรึกษาของลิโป้ก็ดำเนินแผนการอีกทาง ด้วยการเข้าเกลี้ยกล่อมเตียวเมาเจ้าเมืองตันลิวเพื่อนรักของโจโฉ ให้เข้าร่วมกันในการบุกยึดตีเมืองกุนจิ๋ว ปฏิบัติการเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดฉบับเตียวเมา ก็เกิดขึ้นทันที โชคยังดีที่กุนจิ๋วมีซุนฮกคอยดูแล ซุนฮกเฉลียวใจเมื่อเตียวเมาส่งคนมาขอเสบียง ซุนฮกคิดว่างานนี้เตียวเมาคิดตลบหลังนายตนเป็นแน่แท้ จึงทำการถ่วงเวลาและขอกำลังเสริมไปยังขุนพลแฮหัวตุ้น และดำเนินการให้ทียอหยกที่ปรึกษาอีกคน คอยปลุกขวัญทหารในอีกสองเมืองข้างเคียงให้ฮึดสู้ จึงทำการป้องกันเมืองหลักและอีกสองเมืองเอาไว้ได้ นอกจากนี้ซุนฮกยังได้ออกไปเจรจากับกุยก้อง อีกหนึ่งตัวละครที่หวังบุกเข้ามาร่วมกันตะลุมบอนโจโฉในครั้งนี้อีกด้วย เพื่อตัดไฟเสียแต่ต้นลมไม่ให้สถานการณ์ยิ่งแย่ไปมากกว่าเดิม ซุนฮกวางแผนอย่างรวดเร็วทันด่วน และดึงเวลาเอาไว้ต้านทานข้าศึกเต็มกำลัง จนเมื่อโจโฉทราบข่าวก็รีบถอนทัพจากชีจิ๋วกลับมาทันที งานนี้แม้โจโฉจะเสียพื้นที่ส่วนใหญ่ของกุนจิ๋วไป แต่ยังมีสามเมืองที่ซุนฮกรักษาเอาไว้ในแนวหลัง ให้โจโฉได้ตั้งหลักในการทำการใหญ่ต่อไป สถานการณ์ที่ซุนฮกเจอนอกจากจะต้องหัวไวแล้ว สติปัญญาความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เป็นสิ่งที่สำคัญมาก หากโจโฉไม่ได้ซุนฮกระวังท้ายเอาไว้ ต้นทุนที่สร้างสมมาก็อาจหมดสิ้น นี่เป็นเพียงหนึ่งในเหตุการณ์ที่ซุนฮกได้ทำหน้าที่เป็นกองหลัง คอยระวังภัยให้เจ้านาย ตลอดช่วงทั้งชีวิตการออกศึกของโจโฉ กองหลังอย่างซุนฮกจะคอยระวังภัยให้เขาเสมอ ถึงแม้ในบั้นปลายแนวคิดทั้งคู่จะไม่ตรงกัน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า การตั้งตัวของโจโฉ ก็เพราะได้ซุนฮกคอยเป็นกองหลังอยู่เสมอ จึงไม่แปลกที่หลายครั้งการดำเนินงานในชีวิตของเรา หรือการมุ่งมั่นทำอะไรสักอย่าง หากไม่มีกองหลังที่เชื่อใจแก้ปัญหาได้ทันการอยู่เบื้องหลัง การเดินไปข้างหน้าก็อาจไม่ใช่การเดินที่มั่นใจในทุกย่างก้าว เข้าวลีที่ว่า ห่วงหน้าพะวงหลัง โจโฉน่าจะห่วงหน้า แต่พะวังหลังคงไม่มาก ทำไมน่ะเหรอครับ ก็เพราะโจโฉมีซุนฮกไงล่ะครับ